ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสายซุย Family ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับช่องสายซุย Family Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เราจะมา ดูนะครับในส่วนของเหตุการณ์เด่นนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็รวมถึง นะครับวิเคราะห์แนวโน้มตลาดนะครับคริปโตในส่วนของภาวะตลาดโลกนะครับก็ก่อนอื่นครับเพื่อนๆ ถ้าใครเพิ่งเข้ามากดอ่าเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับช่องสายซุย Family ก็ ขอให้ช่วยกดนะครับ Subscribe นะครับกดติดตามทั้งหมดนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ก็โอเคครับมาดูนะครับในส่วนของ เมื่อสัปดาห์รอบสัปดาห์ที่แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจเด่นๆบ้างนะครับก็ ก็ขอย้ำเตือนนิดนึงนะครับว่าช่องของน้าเองนะครับ นะครับช่องสายซุย Family ของเราเนี่ยนะครับทำช่องขึ้นมาเพื่อที่จะหรือว่าทุกนะครับโซเชียลมีเดียของเราก็จะใช้ชื่อว่าสายซุย Family เหมือนกันนะครับอาจจะสะกดยากนิดนึงแต่ภาษาไทยคือคำว่าสายซุย Family นะครับก็เพื่อจะจุดประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทุกประเภทนะครับ นะเพื่อให้นะครับ รู้จักนะครับให้ คนนะครับให้คนรู้จักนะครับประชาชนทั่วไปคนรุ่นใหม่หรือใครก็ตามนะครับได้รู้จักวิธีการสร้างรายได้แบบนะครับยุคใหม่นะครับดักกระแสการเงินของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็มาพูดถึงนะครับในบ้านเราก่อนนะครับในตลาดบ้านเราเนี่ยก็นะให้ความสำคัญนะครับในส่วนของเหรียญคนไทยที่ทำการสร้างขึ้นมาแล้วก็ถือว่าช่วงนี้นะครับก็หลายๆเหรียญทยอยมูลกันไปเลยทีเดียวนะครับเริ่มจาก นะครับเหรียญเจฟินกันแล้วกันนะครับเหรียญเจฟินเนี่ยก็เป็นเหรียญฝีมือคนไทยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆเขาทำโปรโมชั่นอะไรมานะครับมายาวนานนะครับแต่ว่าในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เกิดกระแสนะครับมูลขึ้นมาเลยทีเดียวบวกไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกิดจากอะไรนะครับก็ไปดูในส่วนของนะครับ ในส่วนของนะครับอันนี้เป็นเว็บเพจของเขานะครับเพจ Facebook เขาเพื่อนก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับซึ่ง เจฟิน เนี่ยเป็นเหรียญฝีมือคนไทยซึ่งเขาได้ทำการสร้างมานานแล้วนะครับแล้วก็ออก ไอ ซี โอ มานานแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆลองเข้าไปติดตามนะครับสาเหตุที่เขานะครับ บูมขึ้นมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเพราะว่าอะไรนะครับแล้วก็ทำ all time high ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าในส่วนของ เจฟิน เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับร่วมกับ เจมาร์ท เนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นที่จะทำการนะครับอ่านี้นะมาให้ดู
ง เริ่มแล้วแบบไม่เชื่อจะได้ยินเสียง
นะครับ นะครับ ก็
หัวเราะดังมาก
นะครับ
อันนี้คือ
ร่วมกับ เจมาร์ท นะครับ
ใช่ค่ะ
เหลือสีขาวฉะนั้นคือ
ที่ทำ อ่า โปรโมชั่นนะครับ
มันจำนวนจำกัดมากๆนะคะอยากให้ทุกคนรีบมานะงานนี้จัดที่ไหนคะพี่มิม
อ่า นะ
งานนี้จัดที่สยามพารากอนนะคะชั้นสี่ค่ะที่ช็อปเจมาร์ทนะคะ
อ่า นะครับก็เขาเผยแพร่นะครับคลิปวิดีโอนี้ไปจริงๆไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับก็คือใช้ เจฟิน เนี่ยครับแลกนะครับส่วนลดนะครับในร้านเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สยามสาขาสยามพารากอนอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้แต่อย่างใดนะครับแต่นะกำลังจะสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยนะครับในส่วนของการใช้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยแล้วก็ ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร marketing สมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาเอาไปผูกกับพวกเหรียญคริปโตเคอเรนซีพวกนี้เนี่ยทำให้นะครับมีผลต่อตลาดเลยทีเดียวนะครับถามว่ามีผลยังไงมาดูราคากันนะครับ ก็อันนี้นะเข้ามาที่ตลาด Bitkub นะครับในส่วนของ เจ ฟิน นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก บาทนะครับที่นาทำคลิปเนี่ยครับแต่มาดูกันว่าเฮ้ยตั้งแต่ที่เขาเริ่มร้อนนะครับเริ่มร้อนโปรโมชั่นอะไรต่างๆออกมาเนี่ยนะครับราคาอ่านาให้ดูตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับราคามันนะครับอยู่ที่วิ่งอยู่ที่ประมาณสิบสองบาทจุดอ่า สิบสองจุดห้าแปด ประมาณนี้นะครับแต่พอเขาร้อนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆแล้วก็นำมาทำ all time high แล้วก็ทำจุด peak เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับยี่สิบแปดบาทกว่าๆนะครับขึ้นไปถึงมาสามสิบกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับนะครับ เป็นไงครับผลของ Marketing แนวใหม่ที่เรามาผูกกับเรื่องของ Cryptocurrency ให้มีการใช้งานจริงนะครับก็จะเกิดนะครับกระแสภาวะตลาดแบบนี้นะครับไม่รวมเรื่องของ นะครับก่อนหน้านี้ก็มี เหรียญคับคอยนะครับเจ้าคับคอยเนี่ยนะครับก็นะครับได้รับตอบรับกระแสรุนแรงทีเดียวหลังจากที่ เอส ซี บี นะครับเข้ามานะครับเข้ามาซื้อกิจการนะครับ Bitkub ออนไลน์นะครับซึ่งทำให้นะครับ ทำให้ราคาเป็นไงครับตั้งแต่ว่ามีข่าวนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าวเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันวิ่งอยู่แค่สามสิบกว่าบาทนิดๆนะครับสามสิบกว่าบาทนิดๆแต่พอมีข่าวนะครับ กระแสข่าวออกมานะครับว่า เอส ซี บี เข้าไปนะครับซื้อนะครับกิจการแล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เกิด all time high ใหม่ดีดขึ้นมานะครับราคาขึ้นมาเป็นร้อยเลยนะครับจากสามสิบกว่าบาทเนี่ยขึ้นมาเป็นร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อย drop ลงตามสภาวะตลาดนะครับสังเกตว่าเนี่ยนะครับในส่วนของธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับหรือว่าบริษัทบลจ.ต่างๆที่น้าทำคลิปก่อนหน้านี้ครับก็ทยอยลงทุนเข้าไปแล้วในส่วนของอ่าเกี่ยวกับพวกสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆซึ่งเป็นเป็นกระแสตลาดที่จะมาแน่นอนในกระแสตลาดโลกนะครับโอเคนะครับต่อมาก็มาดูกระแสนะครับอีกกระแสหนึ่งนะครับ ที่นะครับ ไปทั่วโลกนะครับเป็นกระแสไปทั่วโลกคือกระแสในส่วนของนะครับ เมตาเวิร์สนะครับเมตาเวิร์สนะครับเพราะว่าในส่วนของตลาดเมตาเวิร์สนะครับเป็นตลาดนะครับที่มาแรงนะครับเพราะว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขา นะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับจากบริษัทนะครับ Facebook Incorporated นะครับไปเป็นบริษัทเมทานะครับซึ่งทำให้นะครับกระแสเมตาเวิร์สนะครับหรือว่ากระแสที่พัฒนาเกมนะครับกระแสพัฒนา เอ็น เอฟ ที นะครับต่างๆเนี่ยนะครับที่ใช้ในโลกเสมือนต่างๆเนี่ยได้ตอบรับรุนแรงเลยทีเดียวนะครับอ่าอันนี้นะเข้ามาที่ CoinGecko นะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามา research ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอ่าก็มาดูสำรวจตลาดกันนะครับว่านะครับกระแส Metaverse เนี่ยทำให้นะครับตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับก็เนี่ยครับเหรียญ เอ เอ็กซ์ นะครับหรือ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นไปนะพอสมควรเลยนะครับเมื่อ เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นไป สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ volume ต่างๆก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นที่น่าสนใจส่วน Mana กับอ่า Enjin นะครับ Sand ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมนะครับเป็นเกม N <coughs> เอ็น เอฟ ที นะครับที่เป็น Play to Earn นะครับก็นะครับได้รับภาวะนะครับตอบรับจากนะครับกระแส Metaverse รุนแรงทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเหรียญอื่นๆอีกมากมายหลายเหรียญนะครับบางเหรียญก็ยังไม่ถูก list ในประเทศไทยนะครับในกระดานซื้อขายประเทศไทยก็เพื่อนๆลองเข้าไปติดตามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของ CoinGecko นะครับอันนี้มันเป็น Public แล้วทุกคนสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลได้นะครับเขาทำเป็น category ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นหมวดหมู่ให้เราเข้าไปติดตามได้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับสมัยนี้แล้วทีนี้นะครับก็มาดูในส่วนของเจ้า Coin Market Cap กันบ้างนะครับว่าเจ้า Coin Market Cap นะครับเป็นไงบ้างนะครับอันนี้นะให้ดูนะครับก็ ตอนนี้นะครับ ในส่วนของภาวะตลาดนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่ของ Exchange นะครับ ก่อนนะกำลังจะพูดถึงในส่วนของตลาดนะครับตลาดซื้อขายต่างๆเนี่ยนะครับที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตลาดนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขามีหลายตลาดนะครับตลาดที่เป็น Spot นะตลาดที่เป็น Derivative นะครับตลาดที่เป็น Decentralized Exchange นะครับหรือว่าตลาดที่เป็นแบบ Lending นะครับ Decentralized Exchange เนี่ยนะครับนะก็กล่าวไปในคลิปที่แล้วว่านะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับในส่วนของ เอส ซี บี ที่เขาเข้าไป take over นะครับหรือว่าซื้อกิจการในส่วน Bitkub เนี่ยนะครับเพราะว่า Decentralized Exchange จริงเนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างที่นาให้กล่าวแล้วนะครับ Uniswap เนี่ยครับนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจตอนนี้คือ ดี เอ็กซ์ อ่า ดี วาย ดี เอ็กซ์ ตัวทีนะครับ ดี วาย ดี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเขาเป็น แพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มอ่าเป็น DEX นะครับเป็น DEX Decentralized Exchange ที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าอ่าเขาเป็น Decentralized Exchange ที่นะครับสามารถที่จะลงทุนในตลาด Derivative ได้นะครับ ตลาด Derivative ขยายความนิดนึงนะครับ Derivative นะครับในส่วนของ Derivative เนี่ยต่างประเทศเนี่ยนะครับก็คืออะไรต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถที่จะลงทุนได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับหมายความว่าถ้าตลาดขาลงนะครับเขาก็จะนะครับทำกำไรได้ส่วนที่นะครับถ้าตลาดขาขึ้นนะครับเขาก็ทำกำไรได้เช่นกันนะครับก็เขามีเยอะแยะมากมายนะผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่า put option นะครับนะครับถ้าในสาย forex นะครับก็เราจะเข้าใจดีนะครับคำว่า put call นะครับ binary option ต่างๆนะครับก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะนะครับทำให้ตลาด derivative เนี่ยเป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ในส่วนของนักลงทุนจีนเนี่ยนะครับแนวโน้มเนี่ย นักลงทุนจีนเนี่ยนะเขาถูกปราบปรามนะครับปราบปรามจากในส่วนรัฐบาลเนี่ยเขาก็เข้ามาลงทุนในตลาด derivative กันมากขึ้นนะครับอันนี้จากทาง WooCoin นะครับก็เข้าไปติดตามได้ใน Twitter นะครับเขาก็ได้เขียนบทความนี้ไว้ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในส่วนของ Huobi นะครับ ถูกปราบปรามแล้วก็ถูก พูดง่ายว่าตลาดเนี่ยก็ภาวะถดถอยนะครับตลาดมูลค่าตลาดก็ลดน้อยลงนะครับทำให้นักลงทุนเองก็ต้องไปหาตลาดใหม่ๆเล่นนะครับซึ่งตลาดใหม่ๆที่ว่าเนี่ยนะนะก็ให้ความสนใจไปที่ ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับก็ทุกคนขอให้ใช้นะครับ ดี วาย โอ อาร์ นะครับ ดี วาย โอ อาร์ Research เองนะครับนะมาวิเคราะห์มาพูดคุยมาซุยให้ฟังเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับนะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า financial advisor นะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางการเงินแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งในการวิเคราะห์ในการดูข้อมูลต่างๆมันสามารถเข้าไปดูได้เยอะแยะมากมายนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ Glassnode นะครับเราก็เข้าไปดูได้ในส่วนของ On-chain Analysis นะครับเขาก็ทำข้อมูลไว้น่าสนใจนะครับเพราะว่าในส่วนของนักลงทุนคริปโตเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้เยอะแยะมากมายนะครับก็นะครับเขาจะทำเนี่ยนะฮะอย่างเช่น Glassnode เนี่ยก็แนะนำนะครับเพราะว่าเขาทำเป็น The Week On Chain ไว้นะครับ ก็คือในส่วนของการวิเคราะห์นะครับข้อมูล On Chain ทั้งหลายแหล่เนี่ยให้เราดูได้นะครับเพื่อนๆก็ไป research เพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าในส่วนของอีกเว็บหนึ่งอ่าที่เป็นเว็บที่แนะนำนะครับนะก็ใช้ก็หาข้อมูลได้แล้วก็เป็นของอ่าของคนไทยนะครับเป็นของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งประเทศไทยนะครับก็นี่ครับไทยบิตแคทเขาก็มีบทความอะไรเยอะแยะมากมายนะครับพวกเราก็เข้าไปหาข้อมูลกันได้นะครับเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนไทยเรานะครับก็เนื้อหาสาระดีมากๆก็แนะนำนะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าอยากแนะนำในส่วนของ เว็บที่นาเข้าไปหาข้อมูลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามทั้งหมดนะครับกด sub กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สำหรับเจ้าอ้วนนะครับก็ยังปวดหัวอยู่การเรียนออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวถ้านะครับ เบาๆลงแล้วนะครับเลิกปวดหัวแล้วก็จะเข้ามาแจมมาหากันเหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับผม